สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Science Around Us ค่ะ และในวันนี้นะคะแนทจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปทำความรู้จักกับหุ่นยนต์ช่วยพยาบาล และปริศนากลิ่นไอดินหลังฝนตกจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Science Around Us รายการที่จะมาเล่าสาระความรู้ และเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เลยนะครับ
เพราะวิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราค่ะ
ผมพลนวพลเชื่อมราศาสตร์และ
นันดาถาวรกูลเอ้ยค่ะ
ครับพี่เอ๋ยครับ ขอถามหน่อยครับว่าตอนเด็กๆพี่เอ๋ยอยากเป็นนางพยาบาลไหมครับ
เคยอยากเป็นเหมือนกันนะคะน้องพล และเชื่อว่ายังเป็นอาชีพในฝันของเด็กผู้หญิงหลายๆคนด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยอยากแล้วอะค่ะ
ทำไมล่ะครับผม
พี่เคยไปโรงพยาบาลนะคะ เห็นหมอกับพยาบาลวิ่งวุ่นกันใหญ่เลยค่ะ โดยเฉพาะตอนที่มีคนไข้เยอะๆเนี่ยหืมเหนื่อยแทนเลยค่ะน้องพล
แต่ความเหนื่อยนี้ครับจะลดลงไปครับเพราะว่ามีคนมองเห็นถึงปัญหาและประดิษฐ์หุ่นยนต์ผู้ช่วยพยาบาลขึ้นมาชื่อว่า Moxie แหละครับ หุ่นยนต์ผู้ช่วยพยาบาลหรือเจ้า Moxie นี้เนี่ยพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Diligence Robotics ในเมืองออสตินรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาครับมีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลือนำส่งเวชภัณฑ์ต่างๆให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ครับลักษณะของ Moxie จะมีหัวและลำตัวเด่นชัดมีสีขาวคุณสมบัติคือดวงตาเป็น แอล อี ดี และแขนทั้งสองข้างสามารถหยิบจับอุปกรณ์ได้อย่างอัตโนมัติโดยใช้กล้องไลด้าเป็นตัววัดระยะจากระยะเวลาในการเดินทางของลำแสงเลเซอร์ที่เดินทางจากเซ็นเซอร์ไปยังวัตถุเป้าหมายและสะท้อนกลับมายังเซ็นเซอร์ซึ่งจะให้ความละเอียดสูงแม่นยำซึ่งบริษัทผู้ผลิตคาดว่า Moxie จะช่วยให้พยาบาลมีเวลาดูแลผู้ป่วยมากขึ้นไม่ต้องเสียเวลาเดินไปหยิบอุปกรณ์การแพทย์และเวชภัณฑ์ต่างๆปัจจุบันมีการนำ Moxie ไปทดลองใช้ในโรงพยาบาลหลายแห่งในรัฐเท็กซัส และพบว่า Moxie ช่วยนำเวชภัณฑ์ไปส่งให้ถึงนางพยาบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพแบ่งเบาภาระงานของเหล่าพยาบาลถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำงานในแต่ละวันเลยนะครับ
ฟังอย่างนี้แล้วนะคะ น่าทึ่งมากเลยค่ะน้องพลที่มนุษย์เรานะคะ สามารถนำวิทยาศาสตร์มาสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ได้มากขนาดนี้ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถประยุกต์ไปได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับและพี่เอ๋ยวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังเหรอครับ
เรื่องของกลิ่นไอดินหลังฝนตกนั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้ขออุบไว้ก่อนพบกันช่วงหน้าค่ะ
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งมั่นที่จะพัฒนาชาติด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม กับการสร้างแรงบันดาลใจ ผ่านการบริการแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ อพวช ร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืน
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับเมื่อกี้พี่เอ๋ยจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะฮะ
พลคะพลเคยได้กลิ่นไอดินหลังฝนตกไหมคะ
เคยครับผมแล้วก็ชอบมากด้วยนะครับเพราะว่าได้กลิ่นนี้ทีไรเนี่ยก็รู้สึกสดชื่นอย่างบอกไม่ถูกเลยแหละครับว่าแต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยมันมาจากไหนเหรอครับ
นักวิทยาศาสตร์นะคะ อธิบายว่ากลุ่นกลิ่นหอมไอดินหลังฝนตกเนี่ยเกิดจากองค์ประกอบทางเคมีหลายอย่างเลยค่ะ แต่หนึ่งในนั้นคือแบคทีเรียค่ะพล
แบคทีเรียเหรอครับ
พลฟังไม่ผิดค่ะ กลิ่นไอดินที่เรามักจะได้กลิ่นหลังฝนตกบ่อยๆ จริงๆ แล้วเกิดจากแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่เรียกว่า สเตรปโตไมซิส และกลิ่นที่เราสัมผัสได้นั้นคือกลิ่นโมเลกุลที่เกิดขึ้นจากแบคทีเรียสเตรปโตไมซิสที่มีอยู่มากมายมหาศาลในดินค่ะ แบคทีเรียสเตรปโตไมซิสจะผลิตโมเลกุลที่มีชื่อว่าจีโอสมินออกมา เมื่อหยดน้ำฝนหล่นลงบนพื้นดิน จีโอสมินจากพื้นจะลอยขึ้นไปในอากาศ และเมื่อฝนตกหนักขึ้น ปริมาณจีโอสมินก็ยิ่งหลุดลอยไปบนอากาศเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ทำให้เราได้กลิ่น และไม่ใช่แค่มนุษย์นะคะที่ได้กลิ่น แต่พวกสัตว์ก็ได้กลิ่นด้วยค่ะ และไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ด้วยความที่จีโอสมินให้กลิ่นที่สดชื่น ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จึงมีผู้คิดค้นวิธีเปลี่ยนกลิ่นไอดินให้กลายเป็นกลิ่นในเชิงพาณิชย์ ซึ่งเรียกว่ากลิ่นหอมแห่งพระสุธา โดยมีการทำขึ้นครั้งแรกในรัฐอุตตรประเทศของอินเดียด้วยค่ะ และในปัจจุบัน จีโอสมิน ได้กลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของน้ำหอมหลายชนิดเลยล่ะค่ะ
โอ้โห ใครจะไปคิดเลยครับว่าจากแบคทีเรียนะครับ ไปถึงน้ำหอมได้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอ๋ยนะครับสำหรับสาระน่ารู้ในวันนี้นะครับ แต่เวลาของเราก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทั้งทาง Facebook Fanpage และ YouTube Channel Most Science Channel นะครับ
พบกับรายการ Science Around Us ได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่นะคะก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ใกล้ๆตัวที่แนะนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ครั้งหน้าจะมีอะไรดีๆมานำเสนออย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ